มีหน่อยหมาน งามแท้ ดอกขาวงามคักพี่น้อง เอาว่าสิพอมันบ่ยากเด้พี่น้องเอ้ย มาฮอดเราได้เห็ดปวกกับพี่น้อง
ปวกได้จ้าเฮ็ดปวกมันหมานจ้า
โอ้ ย
<laughs> ลูกน้อยกูถึงเมีย
มันบ่ทันจอดรถเหลียวเห็นเห็ดนะพี่น้อง โอ้ยหมานหลายมื้อนี้หมานหมานเห็ดปวกจ้า
ตาดีพอดี
สวัสดีนะคะหาเห็ดอีกแล้วจ้าเพื่อนๆมากัน5คนเด้อวันนี้
เขาก็หากินคือเฮานี่ล่ะว่าผู้นี้
พี่น้อง มากัน5คนหมานหมานเห็ดปวก
มากัน 5คนนะคะ เดี๋ยวหาฟัง
ได้อีกแล้ว โอ้ไม่หน่อยคนหมานละเด้พี่น้องข่อยยังบ่ทันนั่นเด้ เอาบ่ได้แล้วสิบ่ดอกนำปะหน่อยป้ามึงปะหน่อย ข่อยมาสิใส่ได้ไงเลย
เพิ่นจวงหนัก
มึงอะใบตองพี่น้องใบตองห้องตาไหม
เป็นจวงยักษ์กว่ากระตาเลยค่ะพี่น้อง
ใบตองห้องตาข่อยใหญ่กว่าตาบาด
เป็นจวงหนัก
แนวโน้มที่ดีแนวโน้มที่ดีแต่เอามีเอา อันจ้าละ มา ไปแล้วได้แล้วมาเลย กำลังเห็นจ้ากำลังเห็นนี่แหละ กำลังได้ ไหม โอ้ยายคนจะมีซ้ำนี่แหละวะสัน เห็ดไข่จ้าเห็ดไข่หมานเลยเด้อพี่น้องหมานแล้วดอกงามๆแม่น เห็ดไข่เห็ดไข่ กัดข่อย <laughs> เอาแล้ว ข่อยเอา <laughs> เห็ดไข่แล้วกัดมือข่อยไหม โอ้ยไม่ มาเดินมาหายแท้ วะ มาหายแท้ละแม่อุ้ยกัดเจ็บอยู่ด้วยปวกไหม ปวกกัดเจ็บฮะนี่ <laughs> คิดว่าบ่มีเขียวบ่แม่นตัวนี้ติ เอา มากันนี่ก็คือเห็ดไข่คัก <laughs> มากระปอแต่แปะ <laughs> ได้แล้วได้แล้วมาเถ่าแท้ไหม เถ่าแท้ เห็ดไข่เห็ดไข่จ้า ไข่เห็ดไข่น้อง ดอกนี่ไหมเอาได้บ่ล่ะนี่ เอ้ยเปื่อย อันนี้เห็ดนาเห็ดนางัวยายตุ๋ยเอาบ่นี่ ไข่เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ไงพี่น้อง อู้อู้ ดอกไง งามงามงามจ้า มาเท่าแท้เท่าแท้ เห็ดนาเลยเท่าพี่น้องเอาอยู่ เอาล่างได้อยู่ เด้อกินข้าวกินข้าวแซ่มาเห็ดมาเบิ่งกระโดดเห็ดปวกไงผู้ใดก็
โอ้เห็ดปวกแดงสองตัว
โอ้บ่ได้เห็ดปวกได้มาหน่อยจินี่เลือไปพวง
ไฟได้บ้างหัน
เอาแล้วได้เห็ดปวกเอาแล้ว
เอาสิข้างมา
เห็ดปวกจิกบ่จังสิ
เออ
พักกินข้าวครึ่งบันนี่แหละได้ซ้ำนี่แหละไปเบิ่งยายเห็ดยายยายตุ๋ยก็ดู โอ้นี่บ่โอ้ยปวกไอ้ฟานปวกฟานไงขาหมุนละ โอ้มันหมานแต่เห็ดอันนี้แท้ นี่ มันหมานเห็ดอันนี้งามงามเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้เห็ดงาม
หน้าเขียวจริงๆ
หน้าเขียวหน้าเขียวพี่น้อง
ปีก็ไม่หน่อยหมาน
หน้าเขียว
ดีทั้งหมานตัวตาได้น้อยบ่คือ
เออ น่ารักน่ารัก
ในปีก็เป็นไปยังค่อยหมานหมื่น
เออมื้อนี้มากับความหมานเนี่ยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หมานหมาน
มาที่กันแล้วกูก็สิให้หมานเอาออกแต่แม่มันกินแล้วจะย่างเกินอยู่
กินข้าวแล้วก็ได้คน ละสองสามหมู่ละบาทเฮ็ดปวก เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกอันนี้ได้เฮ็ดปวกไง
ถ้าคนกินก็เด้อแก้ออกแล้วก็แล้ว
เฮ็ดปวกไงดิหมานหมาน
คือได้บ่อยู่
กินข้าวพี่น้อง เอาข้าว
สองคนยางแม่มันยับยับ
อันตะวัน
ออดยังไงเนี่ยนะ
ต้มไก่
อันคนตะวันออกอยู่ในศูนย์คนนี้
ยายตุ๋ยอลังการอีกแล้วพี่น้อง
ต้มไก่ปีมาให้ผัวกิน
เฮ็ด
ผู้ใดว่า
อลังการงานสั่งอีกแล้ว
พวกจานนั้นแต่ว่า
มาเลยก่อน
เห็ดมันสิออกอยู่ศูนย์เห็ดทั่วไปเด้อล่ะ
ข้าวกินข้าวพี่น้อง
เอามาทางนี้เขาเจ้าเอิ้น
เขาสิมายังไงแต่เดือกปานนั้นอยู่นี่
ต้มไก่ ยังต้มไก่พี่น้องต้มไก่
เอาใจตุ๋ยก็สิยก
เอาหาให้ปูหาให้ปูเอาขนมนั่นน่ะ
ต้มไก่ อยู่ได้กินกัน
ปลาหมึกอยู่ทางใต้นั่น
แจ่วนี่แหละแนวแซ่บพี่น้อง
ก็บ่เอาขึ้น
นี่เอาออกแล้ว
ปลาหมึกก็บ่ทันเอาให้เพิ่นอยู่
เอาปลาหมึกไปให้ปู
เอา
ยายสั่งมาให้
นี่กับปลา
เงินพันเหลืออยู่บ่90 บาท 2 กิโล
นี่กับปลาทอดนะคะ
โอ้ เป็นแตบๆมันลงกับหลาน
ว่าสิย่างกันบ่ทันแล้ว
นี่ได้เข้านี่ได้คำหนึ่ง
ทอดเอาแล้วพี่น้องเอ้ยดูนะ ปลาขาว
ต้องกินเดี๋ยวคนมา
ปานนั้นล่ะ
แม่น
มาไก่
บู๊เอาขึ้นทั้งเทิงไก่บู๊มีโฟมใส่แน่นอนบ่พี่น้อง
เอาอะ
นี่ก็มีต้มไก่
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องต้มไก่เด้อปูมื้อนี้เด้อ
ไก่
กินต้มไก่แล้วลูกหลานนั่นหมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดปวกหมดทุกคนเด้อเต็มตาเด้อปูเอ้ย หมูใหญ่ๆเด้อปู
จ้าจ้าที่ตัวแน่
ไอ้หมูละเต็มตาโลดเด้อ
มาขอ
คัก มีหน่อยหมัน
นี่
งามแจง ดอกขาวงามคักพี่น้อง
จำกันหมด
ดอกจังซี่ก็เห็นดีแล้วเนาะ
มันสิเริ่มโผล่ มือเงินเลยมันสิโผล่หลายมือเงิน
ก็เห็นง่ายแล้วเนาะ นี่โอ้ โอ้มืออื่นคนเต็มรถแท้หมานแล้วหมานแล้ว
มา
นี่หน่อย
ตัวอีกกู
เขามากำลังพอเห็ดพี่น้อง เห็ดแดงเห็ดแดงแบบบางอีกล่ะ เอาว่าสิพอมันบ่ยากเลยพี่น้องเอ้ยยางต่ำก็เจ้ายางต่ำสร้างไงขึ้นพุ่นแล้ว พุ่น ทางนี้ก็มาเจอสีเหลืองพี่น้องล่ะ เห็ดมันปูสีเหลือง ทางนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ทางนั่นจะเป็นสีชมพู ทางนี้จะเป็นสีเหลือง นี่ เป็นสีเหลือง ถ้าบ่มีปลาอย่างแบบนี้ เขาจะล้างยากพี่น้องละ เขาจะล้างยาก แม่นหมดเลยพี่น้อง โอ้ งาม แต่ดอกเล็ก แม่นหมด มันปูทั้งนั้นเลย พามาดูเห็ดนี่พี่น้อง เห็ดเผิ่งน้อย ดอกเล็กนิดเดียว เห็ดผึ้งหวานหน่อยนี่ล่ะ อันนี้ขึ้นราแล้ว เอาได้ไหม นี่เต็มตากับบ่เขียดเด้อนี่ แกงแซ่บพี่น้องจ้า เห็ดนี่ นี่เห็ดเผิ่งน้อยมา มาเบิ่งหญิงพวงเอาเห็ด เยอะ
<laughs> เอา
บ่ มาถ่ายอันนี้
มันเปียไหม มันเปียแล้วเพิ่นเนาะ เห็นไหม
มันอยู่ในป่านี่แหละตัวนี้ มันอยู่ในป่าเพกละตัวนี้ มึงดอกคักๆ ก็ดู มึงดอกเห็ดพี่น้อง
มันเปียไหมเฒ่า
เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวก
มันก็เปียว่ะ
เออ เพิ่นหมานแล้วพวนพี่น้อง
เดี๋ยวมาใจนี่ไหม
อ๋อ เป็นหมู่นี่อยู่ มันดอกบ่ใหญ่เนาะ
ดอกบ่ใหญ่ มันยุ่งมา
ดอกบ่ใหญ่
เออ หาคนแหละ มันเปีย มันจะเปียอะ
มันโพดฝนบ่
โพดฝน
ไอ้บ่ได้ย้ายตุ้ย ดอกเห็ดพี่น้อง ถ่ายรูป เอามาสิพรบ่ยากเด้พี่น้องเอ้ย ย่างต่ำ เขาเจ้าย่างต่ำ เออ เขาเจ้าได้แล้ว สร้างไงขึ้นพุ่นแล้ว <laughs> อิ๊ว เออ หมานแล้วเต็มตาแล้ว บนหญิงพวงพุ่น เอ้ย หมาน หมาน โอ้ นั่งทับเจ้าของ โอ้ นั่งทับเห็ด เอาล่ะ สร้างเป็นเนาะคนนี่ โอ้ย โอ้ย มันได้หมู่ใหญ่อยู่ <laughs> เออ อ่ะ หมาน หมาน หมาน
เนี่ยดอกมัน
ดอกมันอันนั้นแล้ว
มันเปียอยู่ มันจะเปียมันเป็นหยังวะ
เอาหมดแล้วล่ะ เออ คนละบ่เห็น
ไหนนี่มาเปียเบิ่นมานั่น
เออ มันถืกฝนนะ
เนี่ย มัน
เปียฝน
มันเป็นจะเอาจังเม็ด มันคือเขาไม่หน่อยแหม
เอาไปหน่อยจะงามสุดลูก
เนี่ย
นั่นน่ะ พวกเพิ่นก็เอากันพุ่น ย้ายหน่อยก็เอาอยู่พุ่น
ไอ้ตุ้ยหาเห็ดยาย
ข้อยก็หา ข้อยก็บ่เห็นคือกัน ข้อยก็หา ข้อยก็บ่เห็น มันน้อยสมองไปหน่อย เอาแล้ว ของแม่พวงมันเปียเอ้ย เออ เอามา อันใดพ่อหมู่ใหญ่ได้เต็มตาเลยติ มันก็อยู่หกแท้
จากแล้วแต่มันเกิดแล้ว มันหันเนาะ
ได้ล่ะ ดอกซ้ำเด้ ไปตาหักอยู่
นี่ที่ผิดตะปอก